วิดีโอนี้ก็จะสอนวิธีการตั้งค่า CPTrans ในฟังก์ชันของ OpenVPN สำหรับการรีโมทไปหา PLC หน้างาน เพื่อดาวน์โหลด อัปโหลด Remote Desktop Remote Web SCADA แอปพลิเคชันอะไรก็ตามที่ base บนสายแลนสามารถทำได้ เริ่มแรกให้เตรียม CPTrans และ SIM Fix IP ซึ่งสามารถหาได้กับผู้บริการ นำใส่เข้าไปที่ CPTrans หลังจากนั้นให้ต่อ Power Supply 12-24 โวลต์เข้าไปที่ CPTrans สำหรับการตั้งค่าครั้งแรกให้เตรียมสายแลนเสียบที่ช่องแลนของ CPTrans และเสียบที่คอมพิวเตอร์ เราจะเปลี่ยน IP ของคอมพิวเตอร์ให้อยู่ในวงเดียวกับ CPTrans ก่อน โดยเข้าไปที่ Network Connection ตัว Default ของตัว IP ของ CPTrans จะอยู่ที่ 192.168.101.1 โดยเราอาจจะเซตไว้ที่จุด10 เพื่อสำหรับการตั้งค่าครั้งแรกก่อน จากนั้นกลับไปที่เบราว์เซอร์พิมพ์ IP ของตัว CPTrans 192.168.101.1 เขาจะถาม username กับ password ให้ใส่ admin กับ manager ตัวเล็กทั้งหมด เริ่มแรกเราจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันชื่อว่า Router เพื่อทำการเปลี่ยน IP ให้ตรงกับที่เราต้องการ ในตัวอย่างเราจะเปลี่ยนเป็น 192.168.250.1 จากนั้นกด Save แล้วมาที่หัวข้อ Wireless LAN Setting เพื่อเปิดการใช้งานของตัว Wi-Fi เพื่อเราสามารถที่จะต่อ Wi-Fi และเข้ามา Setting ได้โดยไม่ต้องต่อสาย ให้เลือก Country Code เป็น Thailand และเปลี่ยน SSID ตามที่เราต้องการ กด Save มาที่ Setting เพื่อสามารถเปลี่ยน Password ได้ โดย Default ของ Password จะเป็น 1-8 จากนั้นมาดูที่ APN 1 ซึ่งเป็นการ Setting ค่าซิมของแต่ละค่าย แต่ละค่ายก็จะไม่เหมือนกัน ตัวอย่างของ True ตัว APN จะใส่เป็น Internet Fix และ Authentication จะใส่เป็น PAP กด Save หลังจากนั้นไปที่ Access Control เพื่อที่จะตั้งค่าตัวโปรโตคอล OpenVPN ให้เลือก UDP ใส่ Port Length เป็น 1194 กด Save และทุกครั้งให้ไปที่ About Restart เพื่อที่จะ Apply การตั้งค่าทุกอย่างลงไปในแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นให้ทำการปิดและเปิดไฟ เพื่อเปิดการใช้งาน Wi-Fi หลังจากที่ CPTrans ทำการเปลี่ยน IP เรียบร้อย ถ้าเราใช้ในกรณีการต่อสาย ให้เราทำการเปลี่ยน IP ของคอมพิวเตอร์ให้ตรงกับตัว CPTrans ที่เป็น IP ใหม่ หรือเราจะใช้วิธีการ Connect ผ่าน Wi-Fi ของ CPTrans เพื่อเข้าไปทำการตั้งค่าก็สามารถทำได้ จากนั้นเข้าไปที่ IP ใหม่ของตัว CPTrans ใส่ username และ password เป็น admin กับ manager ตัวเล็กทั้งหมด ถัดมาเราจะมาเช็คที่เราเตอร์อีกทีว่าตอนนี้ SIM card Connect แล้วหรือไม่ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นว่าตรงนี้ Connect เรียบร้อย ให้เราไปที่แอปพลิเคชัน CPVPN เพื่อทำการเซตตัว OpenVPN ในการรีโมท ไปที่ Basic Setting เปลี่ยนโหมดจาก None เป็น Server และเปลี่ยน Tunneling Layer เป็น Layer 2 ให้ add มา 1 line หรือตามที่ต้องการใส่ชื่อ ซึ่งตรงนี้เราเพิ่มได้สูงสุดถึง 32 User กด Save ไปที่ About Restart เพื่อเป็นการบันทึกการตั้งค่า หลังจากนั้นไปที่ Status จะเห็นว่ามีตามโปรไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมา ด้านหลังคำว่าโปรไฟล์มีเหมือนเครื่องหมายเอกสารอยู่ให้กดคลิก และเซฟโปรไฟล์ไว้ หลังจากนั้นเราจะทำการดาวน์โหลด Third Party Software ที่เป็น OpenVPN ในตัวอย่างนี้เราจะใช้ Avatrix ในการทำรีโมทไปหา CPTrans Server ซอฟต์แวร์ฟรีที่สามารถดาวน์โหลดได้ หลังจากทำการติดตั้งเสร็จให้เปิดตัวแอป Avatrix ขึ้นมา และเราจะทำการทดสอบโดยการเปลี่ยนจากอินเทอร์เน็ตของตัว CPTrans Server เป็น Wi-Fi ของที่ทำงาน หรือว่าเป็น Hotspot จากมือถือก็ได้ ในกรณีนี้ใช้ตัว Hotspot จากมือถือ จากนั้นให้กดบวก และเลือกไฟล์ที่เราเซฟมาเมื่อสักครู่ ทำการกดโอเค แล้วก็ Connect หลังจากนั้น Avatrix จะทำการ Connect จากตัวคอมพิวเตอร์ไปหาตัว CPTrans Server Status ตอนนี้สามารถ Connect เข้าไปหา CPTrans Server ได้แล้ว จากนั้นเราจะลองเช็ค ping ดูจาก Command Prompt โดยใส่ ping แล้วก็ตามด้วย IP ของตัว Server จะสังเกตว่าสามารถ Connect ได้เรียบร้อย หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตั้งค่าของตัว CPTrans Server สามารถสอบถามมาที่เพจ Hitachi IoT Solution ขอบคุณครับ